สามารถคิด
สอนอ่านประสมสระเอ กอ เอ เก ขอ เอ เข คอ เอ เค วอ เอ เง จอ เอ เจ ฉอ เอ เฉ ชอ เอ เช ซอ เอ เซ ยอ เอ เย ดอ เอ เด ปอ เอ เต ถอ เอ เถ ทอ เอ เท นอ เอ เน วอ เอ เบ ปอ เอ เป ผอ เอ เห ฝอ เอ เฟ พอ เอ เท ฟอ เอ เฟ มอ เอ เม ยอ เอ เย รอ เอ เร ลอ เอ เล วอ เอ เว สอ เอ เส หอ เอ เห อ เอ เอ ฮอ เอ เฮ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ